ใช่ค่ะ ท่านที่เกิดปีวอกนะคะ ถ้าท่านไหนที่เขาเรียกว่ามีปัญหาด้านสุขภาพมาช่วงก่อนนะคะ ในช่วง ในช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีลักษณะของเกณฑ์สุขภาพที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนความสมดุลภายในเอ่ยลักษณะของเอ่อ เขาเรียกว่าทั้งความสมดุลเอ่ยผิวเอ่ยคือมันเหมือนกับมันจะถูกการฟื้นฟูที่ดีมากขึ้นนะคะ มันเหมือนกับเขาเรียกว่ามีความสดใสสดชื่นมากขึ้นนะคะ แต่ว่ายังต้องระวังดูแลเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับเรื่องข้อเรื่องกระดูกนะคะ ที่จะทำให้เกิดความกังวลใจสักนิดถ้าเรามีการนั่งท่าเดิมนานๆหรือยืนท่าเดิมนานๆก็จะต้องมีการเหมือนคอยเปลี่ยนท่า เอ่อทำให้เหมือนเลือดของเราเนี่ยมีการหมุนเวียนที่ดีขึ้น
อืม
นะคะเพราะจริงๆแล้วดวงเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีสิ่งที่มาเหมือนปรับฟื้นฟูในดวงของเราเนี่ยได้ดี
อืม
นะคะ ด้านของการงานค่ะจะมีลักษณะของการได้เงินก้อนใหญ่นะคะเหมือนจะมีการได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ว่ามันเหมือนกับ มันไม่ใช่การลงทุนแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการผลตอบแทนที่เราอาจจะเคยไปทำไว้มันก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับคืนมานะคะหรือว่าเป็นเป็นลักษณะที่เราเหมือนเอ่อกำลังพัฒนาอะไรมันก็จะเหมือนกับส่งผลกลับมาที่ตัวเราเนี่ยได้ค่อนข้างดีค่ะจะจะไม่ค่อยมีสิ่งที่ เป็นอุปสรรคหรือปัญหาใหญ่ๆเข้ามาในดวงของคนที่เกิดปีวอกเลยในช่วงปีหน้าคือมีแต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราให้เรากังวลใจมากนะคะแต่ว่าด้วยเกณฑ์ในในพื้นดวงเนี่ยค่อนข้างเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างราบรื่นทีเดียวถึงจะไม่ได้แบบ
อืม
อู้ฟู่มากแต่ว่ามันเป็นลักษณะของความลื่นไหล ความสมบูรณ์นะคะแต่ว่าในดวงลักษณะของโชคลาภเนี่ยด้วยคนที่เกิดปีวอกเนี่ยมันเป็นดวงของคนทำงานดวงของคนที่จะทำ ทำหน้าที่ด้วยตนเอง
อืม
ใช้กำลังตนเอง
อุปอุปถัมภ์ตนเอง
ใช้เป็นคนดวงอุปถัมภ์คนเองและบางครั้งอุปถัมภ์คนอื่นซะด้วย
อืม
นะคะซึ่งแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่จะมีโชคมาจากเรื่องของการงานหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในหน้าที่ของเราส่วนนี้มันจะทำให้เราเกิดความโชคดีในเรื่องนั้นมากกว่าเหมือนความรู้สึกว่าเราปรารถนาไหนในเรื่องที่เรากำลังจะทำเราจะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จในเรื่องนั้น
อืม
นะคะ ในลักษณะของด้านของการงานค่ะในสิ่งที่เรามุ่งหวังไว้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราต้องการคนที่เข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคนที่หยิบยื่นมือเข้ามาหาเรามากขึ้น
อืม
ในลักษณะที่เข้ามาโดยการหวังผลมันจะน้อย เหมือนเห็นบางอย่างในตัวเราหรือในสิ่งที่เราทำเขาก็จะเข้าหานะคะแต่ในตรงเนี้ยมันก็อาจจะต้องมีบางส่วนที่มันอาจจะมีส่วนเขาเรียกว่าเสียในบางส่วนไปนะคะซึ่งมันจะเหมือนที่บอกว่ามันจะเป็นลักษณะของปัญหาจุกจิกปัญหาที่เราแค่กังวลใจเท่านั้นเองแต่ส่วนนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากังวลเพราะมันสามารถที่จะผ่านไปได้เพราะคนปีวอกเนี่ยจะเป็นลักษณะคนที่มีมีความเป็นตัวของตัวเองแต่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานที่เข้ากับคนใกล้ๆตัวได้ดีมันเลยทำให้ในช่วงปีหน้าเนี่ยเรื่องของเสน่ห์คำพูดหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากนะคะแต่ว่าอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความพูดตรงของเราสักนิดนึงในบางครั้งที่อาจจะทำให้การผิดใจ กับคนใกล้ๆชิดของเราได้ง่ายง่ายขึ้น
อืม คำพูดคำจาว่างั้น
นะคะ ใช่
อืม
อารมณ์ของเราวาจาที่บางครั้งเราจะเป็นคนค่อนข้างพูดตรง
อืม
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 นะคะ และสำหรับคนที่เกิดในปีวอกนะคะ อยากให้เสริมในการ ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ให้กับผู้ยากไร้ และการถวายถวายพระพุทธรูปนะคะ
อืม
ขนาดเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอเป็นปางวันเกิด
คือเป็นการถวายด้วยตัวเองนะ
ใช่การทำถวายด้วย
ใช่ไหมอืม
การแบบ เออเขาเรียกว่า
เป็นถวายสังฆทานก็ได้อ่าเป็นเป็นพระพุทธรูปไม่ไม่ได้เป็นการร่วมสร้างนะก็คือเป็นถวายด้วยตัวเอง
ถวายเป็นสังฆทานได้ ใช่ นำไปถวายแล้วก็บุญกุศลตรงเนี้ยก็คือให้กับครูบาอาจารย์เราให้กับตัวเราเองนะคะ ส่วนนี้ก็จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการผ่านพ้นอุปสรรคเสริมด้านเสน่ห์วาจาของเราให้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ
อืม
ถวายพระผู้เอ่อพระพุทธรูปก็คือปางวันเกิดของเรา ได้เลยนะคะ อืม
ก็ก็ก็จะเป็นเรื่องที่มันไปไปเสริมในด้านด้านบุคคลได้ด้วยนะ
ใช่
ใช่ไหมด้าน
แต่ว่าโดยรวมอะค่ะของคนปีวอกเนี่ยจะไม่ได้เป็นดวงที่โดดเด่นมาก แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่ทำอะไรมันเหมือนมันลื่นไหล ปัญหามันก็จะเข้ามาจุกจิกยังมีอยู่ แต่ว่ามันจะรู้สึกว่ามันเบาลง เรื่องคนมันก็จะอ่านรู้สึกว่าซอฟต์ขึ้น แค่เราจะต้องระวังเรื่องคำพูดที่มันอาจจะตรงเกินไปในบางครั้งนะ เรื่องอารมณ์ของเรานิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม ต้องต้ององค์ใหญ่ไหม ถวาย
ตามกำลังได้เลยค่ะแต่เวลาที่เราไปถวายก็คือบอกพระท่านว่าอาจจะขอวางในจุดที่มีคนกราบไหว้บูชา
ตามกำลัง อืม
ใช่ หรือว่าจุดที่เหมือนมีคนสักการะบ่อยๆ ก็คือขอที่จะวางในตำแหน่งบริเวณนั้น
อืมก็จะเป็นเรื่องดี
อืม จะเป็นเรื่องดี
ใช่ไหม
ใช่
อืม
และแนะนำให้ขอพรจากองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ถ้าทำได้ก็คือเป็นองค์องค์พันมือ ปางปางพันมือ
อ่า
นะคะ หรือว่าปางพันกรนั่นเองนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการเสริมบารมีในการคุ้มครองดวงชะตาโดยรวมใหญ่นะคะทำนั้นมันเหมือนเหมือนทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในดวงชะตามากขึ้น นะคะ
อืม
อืม
ก็ก็ถือว่าเปิดทางนะเปิดทาง
ใช่เปิดทางค่อนข้างดีค่ะ คนที่เกิดในปีวอกนะคะ
อืมเพราะเพราะด้วยด้วยเอ่อด้วยตัวเขาเองเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นคนที่เขาเขาเรียกว่าเป็นคนที่คอยเข้าหาคนอื่นอยู่นะ
อืม
คอยเข้าหาคอยคอยดูแล หรือคอยช่วยด้วยซ้ำแต่บางครั้งสิ่งที่ได้รับกลับมากลับไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองอยากอยากจะให้เป็นอ่ะ
อืม อืม
เหมือนทำอะไรให้ใครก็ไม่ค่อยสมหวัง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่สมหวังเราไม่สมหวัง
อืม
เราทำให้เขาเอ้ยทำไมสิ่งที่เขากลับทำมาให้เรามันกลายเป็น โหแทนที่จะได้เหมือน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 ทำบุญได้บาป โดยประมาณโดยประมาณใช่ก็จะมีบ้างมีบ้างเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเนี่ยเหมือนที่บอกเหมือนที่คุณนายบอกว่าเวลาเสริมมงคลให้กับตัวเองก็ถวายพระพุทธรูปใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่ เปรียบเปรย ใช่เลยกัน
ให้ครูบาอาจารย์ตนเองนะหมายถึงว่าถวายให้กับพระสงฆ์นี่แหละแต่บุญกุศลเนี่ยขอให้กับครูบาอาจารย์ตนเองขอให้กับกายสังขารตนเองอันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีหรือแม้กระทั่งขอพรจากองค์โพธิสัตว์ก็ตามนะ
ใช่ ปางพันกร ปางพันมือ
ใช่ ปางพันมือ
อืม
ใช่ไหมก็จะทำให้ ในเรื่องการการเข้าถึงบุคคลอื่นๆเนี่ยมันจะมีลักษณะว่าอะอย่างน้อยเราทำอะไรมันก็จะเป็นลักษณะตีกลับมาในเรื่องที่ดี
อืม
เออมันก็จะเปิดทางในเรื่องพวกนี้ได้พอสมควรนะ
ถูกต้องค่ะ
ของคนปีวอก
ปีวอกนะคะ
นะหรือว่าปีลิงนะคะ
อืม